พระเอกในนิยายเรื่องนี้โหดเย็นชากับทุกคนไม่เว้นแม้แต่นางเอก เอ๊ะ ยังไงกัน กับเรื่องบัลลังก์ทรายใต้จันทร์ เป็นเรื่องของชีคมูซา มกุฎราชกุมารแห่งเมืองไซฮาตนาเดีย โหดจนได้ฉายาว่ามาเฟียแห่งไซฮาตนาเดีย เรื่องเริ่มจากพระเอกจำต้องแต่งงานกับพี่สาวของนางเอกจากเรื่องร่ารักใต้เงาทราย นั่นก็คือขอบฟ้า แต่เธอกลับถูกน้องชายพระเอกลักพาตัวไปเสียก่อน มันอะไรกันเนี่ย แต่วันดูตัวพระเอกกลับเจอน้องสาว นั่นก็คือดาริน แค่เห็นขาอ่อนของน้องเท่านั้นก็หน้าแดงหูแดง แต่สัมปทานดันมาพร้อมพี่สาวเนี่ยสิ
พาน้องสาวของเธอไปด้วย
จากนั้นเรื่องก็วุ่นวาย เธอสวมรอยแทนพี่แต่ถูกจับได้ ถูกส่งไปอยู่ฮาเร็ม แต่เธอดันเป็นสายลับให้น้องชายพระเอก อ้าว และยังแม่พระเอกไม่ชอบนางเอกอีก น้องถึงโดนวางยา จับขัง พาไปขาย ให้อะไรจะขนาดนั้น พระเอกรักคุณน้อง แต่ดันไปลากพี่กลับมาแต่งอีก โอ้ย เป็นใครจะยอมอยู่ ไปให้กำลังใจน้องกับเรื่องบัลลังก์ทรายใต้จันทร์หาอ่านรายตอนได้แล้วที่ลิดอะไรทันวไลหรือใครอยากอ่านจนจบ อีบุ๊กออกแล้ว หาซื้อกันได้ที่เมปปินโด อ่านบุ๊กและนายอิน เขียนโดยคุณไร้พริมริน บอกเลยว่าเรื่องนี้ดราม่าหนักอิโรติกเดือด ห้ามพลาดนะทุกคน